สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม ก็พาน้องเดินกลับบ้านนะครับผม หลังจากไปไหว้พระครูประกำมานะครับผม แม่ๆ ครับผม ตอนนี้ก็เดินลัดป่ากันไปเลยนะครับผม มุ่งหน้านะครับผม จะไปบ้าน 20 หลังนะครับผม ของเรานะครับผม ก็ใช้ระยะเวลากี่นาทีพี่ต้อม
นี่ครับ ก็ประมาณสัก 10 นาทีนะครับผม
ก็ระยะทาง
ใกล้ๆ กว่าทางที่เราเดิน
ครับผม ครับผม ตอนนี้นะครับผม น้องก็ได้กินสมุนไพรไปด้วยนะครับผม ก็เดินในป่ากันลัดทางไปเลยนะครับผม
การเดินป่าก็จะมีประโยชน์นิดนึงนะครับ
ครับผม
น้องๆ จะได้กิน
สมุนไพร
ไพรไปเรื่อยๆ
ครับผม
เรียกว่าจกนะครับ จกสมุนไพร
จกสมุนไพรเลยนะ นั่นเป็นยังข้างหลัง นะครับผม เชือกหน้านะครับผม น้องพลอยทองนะครับผม ออกหน้าเลยนะครับผม ควาญต้อมนะครับผม ก็จะมีช่องใหม่นะครับผม ควาญต้อมแอนด์เดอะแก๊งนะครับผม ก็จะเป็นรูปแบบของสารคดีนะครับผม
ให้ความรู้เกี่ยวกับช้างเนาะครับ
ครับผม
เติบโตของช้างนะครับ
ครับผม
เติบโตของช้าง เริ่มจากช้างเด็กนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเด็กแก๊งของเราจะโตนะครับผม
ควาญก็บอกว่านะครับผม ก็จะทำเป็นสารคดีนะครับผม ให้ความรู้นะครับผม เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของช้างนะครับผม จนกว่าน้องช้างจะโตนะครับผม ก็จะให้ความรู้วันละนิดวันละหน่อย จะทำไปเรื่อยๆ นะครับผม
ก็ฝากเข้าไปติดตามได้นะครับ
ครับผม ก็จะเปิดใหม่เร็วๆ นี้นะครับผม
ควาญต้อม
ควาญนุยด้วยนะครับผม นี่ครับผม ผู้ช่วยนะครับผม ที่ช่วยจับนะครับผม ที่ช่วยดูแลครอบครัวพังพันล้านนะครับ นี่ครับ บุคคลนี้นะครับผม
ควาญนุยครับ สวัสดีครับ
ครับผม ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับผม เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับผม จะไปไหนเราก็จะพาน้องๆ ไปด้วยกันนะครับผม เอาลัดไปทางไหนพี่ต้อม
เลี้ยวขวา ซ้าย
ขวา อ๋อ ตามเชือกหน้าครับผม
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ควาญต้อมก็จะคุ้นชินมาก เพราะว่าควาญต้อมเคยอยู่ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์มานะครับ ควาญต้อมจะเป็นช่างประปามาก่อน ก็จะรู้พื้นที่ของสวนสัตว์ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็จะพาเลาะแหละเลาะแหละไปนะครับ
ให้พี่เขาพาไปอีก เราไม่รู้ เดี๋ยวก็หลงทาง
เดี๋ยวเขานี่ อันนี้ลัดออกไปบ้านพี่สมัยก่อน
อ๋อ ไป
ร้านเก่านะ
ที่ควานต้อมจะมาเป็นคนดูแลพลอยทองก็อยู่ฝ่ายพัฒนานะครับ
จับสองมือ มันจะ
สองมือจะได้มันขาด
ได้ เดี๋ยวจะสิ
มันบ่ถนัดจังซี่แหละ
ครับผม ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางกันใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็เหลืออยู่ระยะทางอีกไม่ไกลนะครับ มองไปข้างหน้านะครับผมก็จะเห็นหลังคาบ้านแล้วนะครับผมก็จะประมาณนัก 500 เมตรนะครับผมก็จะถึงแล้วนะครับผมก็เดินเส้นทางลัดกันนะครับผม
ก็จะถึงบ้านหลังแรกนะครับ <laughs> ไม่ใช่หลังที่พวกเราอยู่
<laughs> ตลกแล้วไอ้เอ้ย ตลกแล้ว <laughs> เป็นบ้านหลังแรก ถูกต้องแล้ว
เราก็ต้องเดินไปอีก 10 กว่าหลังนะครับ
ใช่ อันนี้เราเดินเส้นทางลัดได้ไวครับผม แต่ว่าพ่อควานนะครับผมด้านหลังนะครับผม ท้ายสุดเลยครับผม นู่นครับผม
เริ่มแล้ว
เริ่มจะเดินขาไม่ไหวแล้วนะครับผม น้องไททันไม่ไหวแล้ว ใส่สามขาแล้ว ไม่แต่ขอสร้าง ขอให้ไปก่อสร้างเด้อ บ่ได้ให้พยุงโตเองเลยนะ <laughs> แซวกันไป ให้หายเหนื่อยกัน
เดินทางระยะเดินทางค่อนข้างไกลนิดนึง
ไกล ไปกลับก็ประมาณ 4 โลได้เนาะ ไปกลับ 4 โลได้
ได้อยู่ แต่ว่าทางใหญ่กับผู้หา
ไป
ถนนดำเหรอ
ถนนดำไปกลับ อันนี้ไปลัดนี่ 4 เอาไปทางพี้
เอาจากเสือไปทางพี้
แม่น
เห็นไปทางพี้มันก็ต้องอ้อมขึ้นหัวคือเก่า
เอาตามเขารู้ทางนะ ไปตามเขาก่อน ไปเลยน้องพลอย ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ผมก็เดินใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผมก็เลยหยุดระยะทางนะครับ ผมก็ประมาณ 500 เมตรได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะถึงบ้านนะครับ ผมพอถึงถนนลาดยางแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตพักเบรกไว้นะครับ ครับผม ก็ไปกันยังไม่ถึงนะครับ ผมมันยังไม่ถึงทางลาดยางเลยนะครับ ผม <laughs> ควานเล็กไม่ไหวนะครับ ผม เหนื่อยแล้ว โอ้โหครับผมนี่ครับผมธรรมชาตินะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ผม หลังจากที่ว่าแดดนะครับ ผม หายร้อนแล้วนะครับ ผมบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ ผมพี่น้องชาวช้างนะครับ ผมก็จะออกพากันมาปลูกหญ้านะครับ ผมมาตัดหญ้านะครับ ผม ครับผมน้องๆช้างก็เดินกันในช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ ผม วันนี้ก็คงจะ โอ้ย ไปบ่หอดดอกครับผม เหนื่อย อ่ะคงจะลาคลิปกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเส้นใหม่ครับ ผม เดี๋ยวดูใน EP หน้านะครับ ผมเดี๋ยวจะถ่ายให้เต็มสมบูรณ์นะครับ ผม วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผม ครอบครัวพังพันล้านนะครับ ผมและช่องน้องใหม่นะครับ ผมกำลังจะเปิดตัวนะครับ ผมควอนต้อมแอนด์แก๊งนะครับ ผม ครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม